อ่ามื้อนี้พาลูกๆมายางวัดที่มาไหว้คุณตานะคะ ตลาดนัด วัดไทรน้อย ตลาดน้ำนะคะ บรรยากาศดีนะคะน้องหมวยเพิ่นกับพาลูกๆยางเล่นเนาะ ตรงนู้นลูกฟาเดียเดินไปตรงนู้นนะเออ นะคะเพิ่นก็มี หมองอันนี้หลายนะคะเฮายางไปเบิ่งทางหน้าเบิ่ง บรรยากาศก็ฮ้อนนะคะ ยางบ่ทันน้องหมวย บรรยากาศฮ้อนแห้ง
ขอเข้ากล้องให้หน่อย
ขอเข้าค่ะ ขอเข้าก่อนนะ โอ้เสียงอะไรอีกกิ้งลิงกิ้งลิง
เฮ้ย
มื้ออื่นนะคะเพิ่นสิเป็นตลาดน้ำเนาะ
ที่จอด
โอเค
นั่นน่ะ
โอ้ยไปไปยางไปเบิ่งดู
อยาก
น้องหมวยยางไปเบิ่งดู โอ้ยหมอนวดแผนโบราณเพิ่นก็มีนะคะ
แม่มาดูอะไรนี่
อืมโอ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิฟาเดียเข้าไปได้บ่ โอ้ยแม่หมวยเข้าไปแล้วนะว้าย อ่าโอ้ นะคะ อ่ามาดูนี่มาดูนี่ทีนี้มาดู คิงคองใหญ่มันนี่ไปเบิ่งคิงคองใหญ่ อันนี้ก็เป็น เป็นของนะคะ ของใหญ่เนาะคะ โอ้ เอาเฮาหมุนมาทางนี้มันนางฟ้าเดียถ่ายรูปก็สิงโตยักษ์เฮา คิงคองหรือหยัง
เฮ้ยเรือ
นะคะ ก็วัดไทรน้อยมีน้ำเพิ่นก็จะมีเรือนะคะเบิ่ง ว้าด ตัวอีหยังล่ะน้องหมวย
คิงคอง
เอาจะเฮ็ดมือคือเพิ่นดู ฟาเดียทำมือเหมือนเพิ่นดูโอ้ย อ่าดีใจบ่ค่ะที่ได้มาเที่ยวน้องหมวย
ดีใจอยู่จ้า
อ่า เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนัดอ่า กันที่ชลบุรีนะคะ บางแสนนะคะน้องหมวยเพิ่นจะกลับบ้านชลบุรีเนาะเพิ่นจะไปเที่ยวบางแสนนะคะเพิ่นจะไปเล่นขี่หยังก่อ
บานาน่าโบ๊ทจ้า
เพิ่นจะไปขี่บานาน่าโบ๊ทนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหมวยในอยเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ